หน่วยของเล่นของใช้
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยของเล่นของใช้ เรื่องประโยชน์ของของเล่นของใช้ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ขยับร่างกาย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จักแมงอีหยัง โอแมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จักแมงอีหยัง โอแมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย
เพลงสนุกไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ประโยชน์ ของของเล่น และของใช้กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ประโยชน์ของของเล่นของใช้ 1. ทำให้เพลิดเพลินสนุกสนาน 2. ส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน 3. ใช้ในชีวิตประจำวัน 4. อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ ประโยชน์ของเล่นของใช้กันไปแล้ว วันนี้คุณครูยังมีเกม มาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเล่นกันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 สัตว์ที่เลี้ยงไว้ดูเล่นตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะแมว ข้อที่ 2 สัตว์ที่เลี้ยงไว้เป็นอาหารตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะไก่ ข้อที่ 3 สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้งานตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะควาย ข้อที่ 4 สัตว์ที่เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะสุนัข ข้อที่ 5 เลี้ยงไว้เป็นยานพาหนะตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะม้า ข้อที่ 6 เป็นสัตว์ที่อันตรายตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะงู ข้อที่ 7 ใช้ไถนาสำหรับปลูกข้าวตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะควาย ข้อที่ 8 สัตว์ที่ออกหากินเวลากลางคืนตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะค้างคาว ข้อที่ 9 สัตว์ที่กินแมลงเป็นอาหารตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะจิ้งจก ข้อที่ 10 สัตว์ที่อาศัยได้ทั้งในน้ำและบนบกตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะกบ ข้อที่ 11 สัตว์ที่ชอบกินใบไม้เป็นอาหารตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะหนอน จบไปแล้วนะคะ 11 ข้อสำหรับเกมทายประโยชน์ของสัตว์ตามคำใบ้
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เกมสนุกไหมคะ เด็กๆตอบได้ทุกข้อเลยใช่ไหมคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ถึงประโยชน์ของของเล่นของใช้กันไปแล้ว ว่ามีอะไรบ้าง 1. ทำให้เพลิดเพลินสนุกสนาน 2. ส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน 3. ใช้ในชีวิตประจำวัน 4. อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ ลักษณะของเล่นของใช้ ชื่อของเล่น ชื่อของใช้ การดูแลรักษาของเล่นของใช้ และสุดท้ายประโยชน์ของของเล่นของใช้ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ คุณครูฝากให้เด็กๆดูแลรักษาของเล่นของใช้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ